ใครเริ่มผมร่วงผมบางต้องลองส่วนประกอบนี้ค่ะ Stemoxydine ที่มีข้อมูลงานวิจัยว่าช่วยผมดูหนาขึ้นภายใน 6 สัปดาห์ค่ะ เส้นผมของมนุษย์เรานะคะ ก็จะมีการร่วงแล้วก็จะมีการงอกขึ้นมาทดแทนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ สม่ำเสมอเลย ซึ่งปัจจัยที่จะทำให้กระบวนการเนี่ยทำงานไปได้อย่างปกตินะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับตั้งแต่สุขภาพร่างกายของเราเป็นยังไงนะคะฮอร์โมนเป็นยังไงกรรมพันธุ์เป็นยังไงไปจนถึงการที่เราเนี่ยกินอาหารแล้วก็ได้รับสารอาหารครบหรือเปล่าอันนี้ก็เป็น part ที่สำคัญนะคะ ซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยค่ะก็คือมันก็จะมีกระบวนการที่แบบร่วงแล้วก็งอก แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่มันมีการร่วงมากแล้วก็งอกน้อยเนี่ยตอนนั้นแหละค่ะที่จะมีปัญหาเรื่องผมบาง ซึ่งปัญหาผมบางนี่จะเกิดทั้งกับผู้หญิงแล้วก็กับผู้ชายได้เลยนะคะ จริง ๆ แล้วมันมีปัญหาทางด้านนอกอะความแบบที่เราเห็นอยู่หรือว่าปัญหาทางสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะไม่เท่าไหร่นะคะ อาจจะมีบ้างที่แบบว่าโดนแสง UV เยอะมากในบริเวณหนังศีรษะนะคะ แต่หลักๆ แล้วอะมันจะมีปัญหาทางความมั่นใจ เราจะขาดความมั่นใจแล้วเราจะมีความเครียดเพิ่มขึ้น ซึ่งถือว่าส่วนนี้ค่ะเป็นปัญหาหลักเลยสำหรับคนที่ผมร่วงนะคะ หลายๆ คนอาจจะอยากจะทราบว่าปัจจัยที่ทำให้ผมร่วงมันมีอะไรบ้าง เราจะได้ไปดูที่ปัญหาต้นตอเลยนะคะ ก็หลักๆแล้วนะคะ มันจะมาจากได้หลายอย่างเลย เริ่มตั้งแต่กรรมพันธุ์นะคะ กรรมพันธุ์นี้เป็น part ที่สำคัญมากแล้วเจอบ่อยมากนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องความมันหรือว่าโรคทางหนังศีรษะต่างๆนะคะ ที่มันส่งเสริมทำให้มีการร่วงได้ง่ายขึ้นนะคะ หรือว่าเรื่องการทำทรีทเมนต์หรือทำเคมีต่างๆ ที่มากเกินไปค่ะ รบกวนมากเกินไปเนี่ยก็คือสามารถทำให้ผมร่วงได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเครียด การที่ได้รับสารอาหารน้อย การออกกำลังกายมากเกินไปนะคะ ส่วนนี้หรือว่าการที่แบบว่าเรา diet อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถส่งผลให้ผมร่วงได้นะคะ นอกจากนั้นเรื่องความตกใจ คือถ้ามีอะไรสะเทือนใจหรือตกใจมากสังเกตได้เลยว่าหลังจากนั้นก็จะมีผมร่วงได้นะคะ มีภาวะทางโรคบางอย่าง หรือว่าเพิ่งหายจากโรคบางอย่าง ส่วนนั้นก็สามารถผมร่วงได้นะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องการสูบบุหรี่ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากนะคะ การอดนอนหรือว่านอนน้อยนะคะ ก็มีส่วน นอกจากนั้นการกินยารักษาโรคบางชนิดก็มีส่วนกับผมร่วงด้วย ที่มาใหม่ตอนนี้เลยก็คือปัญหามลภาวะค่ะ ปัญหามลภาวะนี่ก็เป็น part ที่สำคัญมากเลยที่ทำให้ผมร่วง ซึ่งปัญหาผมร่วงจริงๆ ก็คือจะมีกลุ่มที่ต้องใช้ยารักษา แล้วก็กลุ่มที่สามารถดูแลเบื้องต้นโดยการใช้ hair care ก่อนได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราจะเริ่มเลยนะคะ เราก็คือสามารถเริ่มเบื้องต้นได้จากการใช้ hair care แล้วก็ปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ค่ะ โดยเราควรโฟกัสดูแลที่บริเวณหนังศีรษะ แล้วก็ปัญหาหนังศีรษะก่อน ซึ่งคลิปนี้นะคะโดนัทขอมาเจาะจงที่ hair care ของ L'Oreal Professionnel Serioxyl Advanced นะคะ ซึ่งเป็นไลน์พิเศษที่คิดค้นโดยช่างทำผมมืออาชีพนะคะ แล้วก็ผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนัง โดยส่วนประกอบนะคะ เขาจะเลือกตัวส่วนประกอบที่ใช้แล้วรู้สึกว่าเห็นผลได้ดีจริงเราเพิ่งมารู้ว่าจริง ๆ แล้วอะค่ะ L'Oreal เนี่ย product แรกของแบรนด์เลยอะก็คือเป็น product เกี่ยวกับเส้นผมทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็คือ L'Oreal มีความเชี่ยวชาญในด้านเส้นผมมายาวนานแล้วนะคะ ซึ่งใน line product ของ L'Oreal Professionnel ที่เราได้ลองใช้นะคะ ก็คือจะมีตั้งแต่กลุ่มเนี้ยค่ะ Scalp Advanced ที่ เรื่องแชมพูต่างๆนะคะ ไปจนถึงตัว clay mask นะคะ คือตัวที่เป็น clay สำหรับการ scrub หนังศีรษะตัวนั้นดีมากทุกคนดีมากๆเลยสำหรับคนที่ใครที่แบบหนังศีรษะมันอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าไม่ค่อยสะอาดนะคะสำหรับใช้ตัวนั้นนะ work มาก แล้วก็ตัวที่เป็นพระเอกสำหรับวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นตัวนี้เลยค่ะ Serioxyl Advanced Densifying Serum นะคะ เป็นเซรั่มลดปัญหาผมบางผมร่วง โดนัทได้ทดลองใช้มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าส่วนประกอบน่าเล่าแล้วก็ผลลัพธ์ค่อนข้างดีค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าช่วยอะไรได้บ้าง ตัวนี้นะคะมีส่วนประกอบหลักคือ Stemoxydine นะคะ ที่มีข้อมูลว่าช่วยให้รากผมแข็งแรง ผมหลุดร่วงน้อยลง แล้วก็ผมดูหนาขึ้นนะคะ เป็นตัวที่ค่อนข้างโด่งดังเลยนะคะ แล้วก็มีงานวิจัยเยอะแยะเลยค่ะ เรามารู้จัก Stemoxydine กันนะคะ ตัว Stemoxydine เนี่ยคือ Prolyl 4 Hydroxylase Inhibitor ซึ่งออกแบบมาเพื่อส่งเสริมการงอกใหม่ของเส้นผม โดยเลียนแบบภาวะ hypoxic ใน stem cell hypoxic หรือการขาดออกซิเจนนะคะ มีข้อมูลว่าช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของเส้นผม โดยการไปกระตุ้น anagen phase ของวงจรการเจริญเติบโตของเส้นผม ผมก็เลยไม่ร่วงนั่นเองค่ะ จริงๆ แล้ว cycle ของผมเรานะคะ มันก็จะมี phase ของมันนะคะ ซึ่งถ้าเราดูตามรูปนี้ก็คือจะเห็นว่ามี anagen catagen และ telogen นะคะ ตัว anagen เนี่ยจะเป็นช่วงที่ผมเนี่ยกำลัง active เลยก็กำลังแบบมีการงอกนะคะ ส่วน catagen นะคะจะเป็น phase ที่ผมเริ่มแบบหยุดสร้างตัวเองแล้วเริ่มชะลอแล้วนะคะ แล้วก็ telogen เนี่ยจะเป็น phase ที่ผมเนี่ยมีการหลุดร่วงออกไปค่ะ ซึ่งปกติผมเรานะคะมันก็จะมีช่วงระยะเวลาการเจริญเติบโตอย่างประมาณ 3-5 ปี แล้วมันก็จะมีการหลุดร่วงลงไปนะคะ ซึ่งมันจะมี gap อะระหว่างการที่ผมร่วงแล้วก็ผมใหม่กำลังจะขึ้น gap ตรงนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ 3 เดือนนะคะ เขาเรียกว่าเป็น kenogen phase ซึ่งตัว Stemoxydine เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าจะทำให้ kenogen phase เนี่ยมันสั้นลง ก็แปลว่าทำให้ระยะเวลาของผมที่ผมใหม่ขึ้นนะคะมันสั้นลงด้วย ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยดูเต็มขึ้น ลดปัญหาเรื่องผมบางลงได้นั่นเองค่ะ โดยมีการศึกษานะคะจากวิจัยอันนี้เลยที่พบว่าอาสาสมัครนะคะที่ได้รับ Stemoxydine เนี่ยมีผมที่เต็มขึ้นหนาขึ้นกว่ากลุ่มที่ได้รับยาหลอกค่ะ ซึ่ง Serioxyl Advanced Densifying Serum นะคะก็ใช้ Stemoxydine อยู่ที่ทั้งหมด 5% ตามงานวิจัยฉบับนี้เลยค่ะ นอกจากนั้นอีกส่วนประกอบที่น่าสนใจนะคะ หลังจากตัว Stemoxydine เราจะเห็นคำว่า Resveratrol นะคะในตัว Serioxyl Advanced Densifying Serum นี้นะคะ ซึ่งทาง L'Oreal ได้ทำงานวิจัยที่น่าสนใจฉบับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์งานวิจัยให้ดูนะคะ ว่าตัวนี้นะคะเป็นงานวิจัยที่เขาใช้เสริมฤทธิ์กันค่ะ เขาเสริมฤทธิ์กันเพื่อลดเรื่อง oxidative stress ที่เกิดในรูขุมขน แล้วก็เกิดใน hair matrix cells ที่มีหน้าที่ในการแบ่งเส้นขนนะคะ ซึ่งผลออกมาพบว่า ช่วยเพิ่มความหนาแน่นของเส้นผมนะคะ หลังจาก 1 เดือนครึ่ง ซึ่งโดนัทมีภาพมาให้ดูด้วยนะคะ เป็นภาพของอาสาสมัครนะคะที่6 week นี่คือเปรียบเทียบนะคะที่1 week กับ6 week จะเห็นเลยชัดเจนเลยว่าตัวความหนาแน่นของเส้นผมมันเพิ่มขึ้นชัดมากเลยทั้งในอาสาสมัครผู้หญิงแล้วก็อาสาสมัครผู้ชายค่ะ นอกจากนั้นนะคะ resveratrol เนี่ยก็ยังจะมีผลในด้านทั้ง antioxidant นะคะ มีผลในการต้านอาการอักเสบ แล้วก็ต้านการตายของเซลล์ได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนประกอบที่ดีมากๆสำหรับเรื่องผมค่ะ นอกจากนั้นยังมีอีกหนึ่งงานวิจัยนะคะ ตัวนี้คือเขาพบว่า resveratrol สามารถกระตุ้นการเปลี่ยนเฟสจากเทโลเจนนะคะ ให้มาเป็น anagen อย่างที่เราจำได้ว่า anagen มันคือผมงอกนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ลดปัญหาเรื่องผมร่วงลงนะคะ แล้วก็ปกป้องรูขุมขนจากการทำร้ายของอนุมูลอิสระได้ด้วยนะคะ อันนี้คือจะเป็นการทดลองในของหนูนะคะ และสำหรับส่วนประกอบเต็มของ Serioxyl Advanced Densifying Serum นะคะ จะค่อนข้างมินิมอล เห็นไหมคะว่าในสูตรเนี่ยคือที่ 5% ของ Stemoxydine เนี่ยคือจะเป็นตัวหลักในการที่หวังผลเลยต่อมาก็คือจะเป็น resveratrol นะคะ กลุ่มน้ำมันหอมระเหยนะคะ ซึ่งกลุ่มน้ำมันหอมระเหยเนี่ยก็มีความเชื่อว่าสามารถกระตุ้นการงอกของเส้นผมได้นะคะ นอกจากนั้นก็จะมีกลุ่มที่เป็นน้ำหอมนะคะ ในสูตรก็คือจะมีความหอมเบาๆนะคะ แล้วก็สูตรนี้จะเป็น water base ไม่มีความหนึบเหนอะหนะหนังศีรษะและเส้นผมเลย แล้วก็ไม่ได้ทิ้งความมันให้เส้นผมใดๆทั้งสิ้นนะคะ ใช้แล้วสบายผมไม่พอหอมด้วยค่ะ นอกจากนั้นอีกส่วนที่สำคัญมากเลยนะ อยากให้ทุกคนใช้ให้ถูกต้องนะคะ เพราะว่าผลลัพธ์มันจะดีงามตามวิจัยนะคะ วิธีแรกก็คือให้เราอะแบ่งผมออกมาเป็น4ส่วนนะคะ อันนี้1 2ใช่ไหม แล้วก็อันนี้คือ3แล้วก็4หลังจากนั้นนะคะให้เราสเปรย์ลงไปนะคะชึบชึบ1หรือ2ปั๊มก็ได้ อันนี้1 2แล้วเนาะแล้วก็ส่วนข้างล่างชึบชึบแบบนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นให้เรานวดค่ะ นวดให้ทั่วเลย ไม่ว่าเราจะสเปรย์แบบผมหมาดก็ได้ หรือว่าจะผมแห้งก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็ไม่ได้ทำให้เกิดปัญหาเรื่องผมมัน หรือว่าจัดทรงแล้วผมไม่สวยนะคะ คือเขาทำสูตรมาได้พอดีมากเลยแล้วแนะนำให้ใช้ติดต่อกันทุกวันนะคะ เช้าเย็นจะยิ่งดีเลยนะคะ เพราะว่าการที่ผมเนี่ยกับหนังศีรษะเนี่ยมันต้องการที่จะดูแลมันต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้ความสม่ำเสมอหน่อยนึงนะคะ ถ้าให้ผลดีที่สุดเนี่ยก็คือต้องสตาร์ทที่ 3-6 เดือนเป็นต้นไปนั่นเองค่ะ ที่สำคัญคือใช้แล้วไม่ต้องล้างออกนะคะ สามารถใช้แล้วก็ทิ้งไว้ยาวทั้งวันได้เลยค่ะสำหรับ part นี้นะคะโดนัทขอเล่าความประทับใจของนัทหลังจากใช้นะคะ ขวดแรกคือโดนัทใช้ไปจนเกือบจะหมดแล้วนะคะ นี่คือขวดที่2นะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าโดนัทใช้แล้วก็แฟนโดนัทใช้ด้วยนะคะสำหรับขวดแรก ซึ่งการใช้ตัวเนี้ยคือบอกเลยว่ามันสบายหนังศีรษะมากเพราะมันมีความแบบเย็นๆแล้วก็มีความเบาหนังศีรษะนะคะ อีกอย่างนึงคือมีกลิ่นหอมด้วย เวลาเราใช้แล้วเนี่ยนะคะ เราจะรู้สึกถึงความเย็นความเบาได้เลย แล้วก็ที่โดนัทชอบมากที่มาแก้ pain point เลยเนี่ยโดนัทรู้สึกว่าหนังศีรษะมันน้อยลง ชัดเจนเลยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือรู้สึกว่าตอนที่ใช้แล้วอะมันไม่มีความมันของเส้นผมของตัวหนังศีรษะเลย เวลาเราสเปรย์ลงไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะสเปรย์ให้ดูนะคะ เนี่ยจะเป็นแบบมันจะโดนหนังศีรษะได้เลยตัวหัวสเปรย์เขาอะค่ะ คือสามารถแบบซอกซอนจนถึงหนังศีรษะได้เลย หลังจากพอแห้งปุ๊บนะทุกคนมันก็จะแบบเหมือนปกติเหมือนไม่ได้มีอะไรที่เป็นแบบเคลือบเส้นผมเลย แล้วกลิ่นหอมเนี่ยติดทั้งวันเลย คือโดนัทชอบมากนะคะ คือในการที่แบบเขาทำสูตรออกมาแล้ว รู้สึกว่าเขาอะทำออกมาแบบตั้งแต่แก้ปัญหา pain point ของคนที่ผมหนังศีรษะมัน มีปัญหาเรื่องหนังศีรษะ แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องผมร่วงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโดนัทถือว่าเป็นตัวที่โดนัทประทับใจแล้วก็ใช้แล้วรู้สึกถึงผลลัพธ์ได้นะคะ รู้สึกว่าผมแบบเต็มขึ้น ตัวแฟนของโดนัทที่เขาใช้ทุกวันเนี่ยเขาก็รู้สึกเลยว่าเวลาใช้แล้วเขามีความ happy ในการใช้ สามารถใช้ได้ทุกวัน แล้วก็เมื่อใช้ทุกวันน่ะผลลัพธ์มันจะชัดเจนค่ะ ถ้าสมมติว่าเราใช้บ้างไม่ใช้บ้างเพราะว่าตัว texture มันไม่ค่อยดีหรือแบบใช้แล้วรู้สึกว่าไม่ happy อ่ะเราจะแทบไม่ค่อยรู้สึกผล เพราะมันไม่ต่อเนื่องอะเนาะ ตัวเนี้ยค่ะ เมื่อใช้อ่ะจะรู้สึกได้เลยว่ามันใช้แล้วมัน happy มันใช้ได้ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์ค่อนข้างดีโดนัทถือว่าเป็นตัวที่ชอบมากเลยนะคะ หัวสเปรย์ก็ทำออกมาดีทุกคนดูสิคะ เนี่ยมันแบบเจาะจงไปถึงที่ เดี๋ยวเราจะสเปรย์ตัวน้ำของเนี่ยให้ดูเห็นไหมคะว่าออกมาเป็นแบบเบาๆอย่างนี้เลย แล้วก็ไม่มีความหนึบไม่มีความเหนอะเลยนะคะ เนี่ยแล้วก็ตอนนี้คือเห็นไหมคะว่าจะแห้งแล้วอะ มันสบายผมมากไม่มีความหนึบใดๆติดมือเลย แห้งแล้ว แค่นี้เองอะค่ะ พูดได้เลยว่าเป็นตัวเซรั่มสำหรับคนที่ผมบางผมร่วงที่ใช้สบายมาก อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงที่รู้สึกว่าเฮ้ยแบบใช้ตอนเช้าแล้วจะเซ็ตผมแล้วผมจะดูมันหรือเปล่า หรือว่าเฮ้ยใช้ก่อนนอนแล้วแบบหมอนมันจะมันๆไหมอะไรอย่างเงี้ย คือไม่มีปัญหานั้นเลยนะคะ ตัว Serioxyl Advanced Densifying Serum นี้คือสามารถใช้ได้เลย แล้วก็ตัวหัวปั๊มของเขาก็คือทำดี ขวดก็คือทำดี คือเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงแบบเรียกว่าเป็น line professional เพราะว่าเขาทำออกมาได้ professional จริงๆ แล้วก็เวลาใช้ด้วยอยากจะให้ทุกคนใช้ทุกวัน และใช้ติดต่อกันทุกคนจะรู้สึกผลได้ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าแบบผมมัน dense ขึ้น มันมีความแน่นขึ้นของผมนะคะ แล้วก็ลูกผมมันก็มีความชี้ๆนิดนึงนะคะในช่วงแรกๆ แนะนำเลยว่าอยากให้ใช้ทุกวันเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาผมบางผมร่วงนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ เป็น L'Oreal Professionnel Serioxyl Advanced Densifying Serum ค่ะสำหรับเรื่องผมนะคะโดนัทแนะนำอีกทีนะคะว่าต้องใช้ยาวๆสัก 3 เดือนถึง 6 เดือนนะคะ เพราะว่า cycle ผมเรามันค่อนข้างยาว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้ยาวเราจะรู้สึกถึงผลลัพธ์ได้ค่อนข้างดีค่ะทางนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าใครมีปัญหาหนังศีรษะม มากๆ อย่างมีรังแคหนาเป็นปึก แล้วก็มีเรื่องอาการคันมาก มีแผลบนหนังศีรษะ หรือว่ามีผมร่วงเป็นหย่อมๆ มีจุดมีรูของผมร่วง มีสกาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยควรต้องพบแพทย์เฉพาะทางก่อนนะคะ เพราะว่าปัญหานี้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เกินกว่าที่ hair care จะช่วยดูแล ต้องพบแพทย์ใช้ยารักษานะคะสำหรับ L'Oreal Professionnel Serioxyl Advanced Densifying Serum นะคะ มีจำหน่ายที่ L'Oreal Professional Salon Partner แล้วก็ร้านค้าทางการบน Shopee กับ Lazada ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,890 บาทนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็จะสามารถช่วยแก้ปัญหาเรื่องปัญหาผมร่วงผมบางได้บ้างนะคะ ถ้าสมมติว่าใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามโดนัทได้ทางคอมเมนต์เลยค่ะ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ